สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวคลิปช็อตนะครับ วันนี้พามาเที่ยว งานกฐินนะครับ
น้ำอ่ะ หมด
เพิ่งวนวนโบสถ์เสร็จไปเมื่อสักครู่เลย
เฮ้ย เดี๋ยวหรอ ไอ้นะครับแจ๊บเปิดไปออกเดี๋ยวเปิดได้อยู่แถบซ้ายแถบซ้าย ซ้ายประตูหลัง อ้าว ไว้เอง
แห่กฐินปีนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีแค่เครื่องแห่อย่างเดียว
ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ